ก็แสดงว่าพรุ่งนี้ก็เป็นไปตามนะครับกำหนดการนะครับที่พวกเรานับถอยหลังมาตลอดนะครับ ในที่สุดก็ถึงวันนี้จนได้ครับก็คือ การต่อสู้ยกแรกนะครับ ก็คือวันที่หนึ่งกับวันที่สองนะครับนะฮะ ยกแรกคือวันที่หนึ่งกับวันที่สอง นะหาโพยกัน นะครับ ยกแรกคือวันที่หนึ่งวันที่สองนะครับยกสองคือวันที่ หก เจ็ด แปด ยกสามคือสิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับนี่คือสิ่งที่ เราจะต้อง เรียกว่า เอฟ ซี พตนะครับ จะต้องมาจับตาดูแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ติดตามข่าวสาร ไม่ใช่ว่าแค่พวกเราครับเพราะว่าทุกฝ่ายนะฮะก็จะต้องมาติดตามเรื่องนี้ นะครับ เมื่อกี้นะครับ หลังบ้านทนายลุงพลนะครับท่านก็ออกมานะครับไป ไปกดไลค์แล้วก็ไป นะครับดูแต่ว่าดูยังไม่จบนะครับ เหมือนจะบอกว่ามีข่าวดีนะไม่เทแน่นอนนะครับไม่เทแน่นอนนะครับขณะนี้ไม่เทแน่นะครับ นะ ไม่เทแน่นอนนะครับ นะพวกเรามั่นใจเลยครับว่า สิ่งที่ท่านทำมานะครับ ผมยังไม่เห็นทีมทีมทนายเขาหนักใจอะไรนะนะครับประเด็นแรกนะครับ ประเด็นต่อมาเนี่ย ผมเชื่อว่าความเชี่ยวชาญของทีมทนายเนี่ย อาจจะสร้างความหนักใจให้กับ ให้กับใครนะให้กับใครหลายคนเนาะ นะครับอาจจะร้องห่มร้องไห้หรือเปล่าเนาะไม่รู้นะฮะ ดังนั้นเชื่อว่า ความจริงนะฮะรอการมาเพ่งพิสูจน์นะครับรอการเพ่งพิสูจน์นะครับสิ่งที่เราพูดที่ที่เราว่าทั้งหมดนะครับ เราเชื่อว่าทีมทนายได้มีหมดแล้ว เรื่องที่ผมพูดเสมอนะครับว่าคดีนี้มันประหลาดที่สุดในโลกครับ ประหลาดที่สุดในโลกดังนั้นความประหลาดนั้นนะมันไปอยู่ ในมุมที่ว่า มันเป็นเรื่องสองฝั่งมันเป็นเรื่องสองด้าน มันเป็นเรื่องสองฝั่งเป็นเรื่องสองด้านเป็นคดีเดียวที่ แนวทางในการหาข้อเท็จจริงเนี่ย มันสวนทางกัน สวนทางกันเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีการทำลาย ทำลายข้อมูลในช่วงหนึ่ง แล้วก็ไปสร้างข้อมูลอีกช่วงหนึ่ง ที่ผมพูดอย่างนี้ชัดเจนนะครับว่าระหว่าง ง่ายๆคือก่อนเก้าโมงกับหลังเก้าโมง นะครับ ไหนใครเชื่อมั่นว่าเรื่องเกิดขึ้นก่อนเก้าโมงขอหัวใจรัวๆนะครับหกสิบ เจ็ดสิบท่านครับ ใครคิดว่าเรื่องนี้เรื่องเกิดก่อนเก้าโมงเป็นแน่แท้กดหัวใจรัวๆครับ นะครับ นี่แหละฮะผมจะย้ำเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเราเอาเรื่อง ที่มันมันเป็นอยู่แล้วมาเล่ามาเล่ามาเล่า ส่วนใครนะคลิปของผมที่ทำไปนะครับจะฝ่ายไหนก็เอาไปดูได้ครับฝ่ายไหนก็เอาไปดูได้เพราะผมพูดในสิ่งที่เกิดขึ้น ผมพูดในสิ่งที่ปรากฏขึ้น ถ้าใครไม่เชื่อไปหาเรื่องราวในอดีต แล้วให้คุณตัดสินใจว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนหรือหลัง ถ้าคุณพยายามจะบอกว่าเกิดขึ้นหลังแสดงว่าคุณเกลียดลุงพล แต่ถ้าคุณพิเคราะห์พิจารณาเสร็จแล้วเห็นอากัปกิริยาอาการของมนุษย์กลุ่มหนึ่งพยายามที่จะแทรกแผ่นดินหนีเพื่อจะหาตัวเองออกจากเหตุการณ์ไม่ให้ตัวเองไปพัวพัน คุณจะบอกว่าคนพวกนี้ ซื่อบื้อโง่ ไม่รู้ว่าลุงพลไม่รู้ว่าเด็กเด็กยังไม่หาย ไม่รู้ว่าเด็กยังไม่หายทั้งหมู่บ้านไม่รู้ว่าเด็กหาย อ่ะไม่รู้ว่าเด็กยังไม่หาย แค่นี้มันก็ผิดสังเกตแล้ว นะแค่นี้ก็ผิดสังเกตนะครับผมมั่นใจเหลือเกินนะฮะล้านเปอร์เซ็นต์ เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนอีลุงตุงนางก็คือก่อนเก้าโมง คนทั้งหมู่บ้านให้ตำรวจมาบอกว่าหลังเก้าโมงแล้วคนทั้งหมู่บ้าน งงเป็นไก่กระแตกอ่ะเหรอ หลังเก้าโมงเหรอครับ ส่วนคนที่ได้ประโยชน์ก็คือ คนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนที่อยู่ในหมู่บ้าน ได้ประโยชน์ไม่ต้องถูกสงสัย แต่ไปสงสัยคนที่อยู่ อยู่สวน อยู่สวนที่แยกกันออกมาไปสงสัยคนเดียว ความจริงมันต้องสงสัยทุกฝ่าย ความจริงมันควรจะสงสัยทุกคน แล้วพูดชัดเจนว่า เอาให้ชัดเลยแยกกันสอบเลยแยกกันสอบ ชาวบ้านไม่ต้องสอบครับสอบคนในสามบ้านทั้งหมดรวมทั้งลุงพลด้วยสอบเลย ให้มันชัดเจน ไม่ใช่ปล่อยไปอย่างหนึ่งอย่างใดใครโกหกใครหลอกลวงใครพูด พูดตอนแรกไม่เหมือนเดิมพูดครั้งหลังก็ไม่เหมือนเดิมเนี่ยนะก็เอาให้ชัดเจน นะครับเอาให้ชัดเจนนะครับ ดังนั้นนี่แหละครับเรื่องนี้มันผมว่าคดีประหลาดครับ คดีนี้รอการเพ่งพิสูจน์ รอคนจริงมาพิสูจน์ นะครับ มันเป็นไปได้ครับเพราะตำรวจมาทีหลังตำรวจเพิ่งคิด เองทีหลังว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะนับว่าเด็กหายตอนที่ YouTube หยุดเล่น นั่นเป็นข้อสันนิษฐานของตำรวจเราก็ไม่ว่ากัน แต่ตำรวจมาทีหลังห่างกันเป็นกี่เดือนแล้วตำรวจเขาบอกว่า เฮ้ยเวลาน้องหายต้องเป็นเวลานี้นะแต่คนทั้งหมู่บ้าน แต่คนทั้งหมู่บ้าน คนสามบ้านสี่บ้าน ทำไมคุณไม่รู้แบบตำรวจว่า เก้าโมงครึ่งเด็กยังไม่หายนะ <laughs> ฟังอีกดีนะครับถ้ายึดแบบตำรวจ เก้าโมงครึ่งเด็กยังไม่หาย ลุงพลกลับมาเด็กยังไม่หาย ตายายกลับมาจากสวนเด็กก็ยังไม่หาย แก๊งจำปาเล่นอยู่เด็กก็ยังไม่หาย พี่เล่นอยู่ก็เด็กไม่หายนะครับ เอาละสิเอาละสิถ้าผมพูดความไม่จริงเนี่ย คุณแย้งมาเลยว่าข้อมูลที่ผมพูดเนี่ยจริงไหม ช่างที่ทำบ้านช่างที่ที่สร้างบ้านอยู่ ก็มี คนต่างๆก็มี แล้วคุณพยายามหนีไปไหน แล้วคุณพยายามหนีกันออกไปไหน คุณให้คนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์มาบอกว่าเออเด็กยังไม่หายพวกมึงนี่โง่จริงๆเลย เก้าโมงครึ่งเด็กยังนั่งหัวโดอยู่เลย เด็กไปหายตอนลุงพลมาอ้าว ถ้าคำนี้ไปปรากฏในชั้นศาล ผมยกตัวอย่างนะผมสมมุตินะสมมติว่าคำนี้ไปปรากฏในชั้นศาลว่า เปิดเรื่องราวทั้งหมด เอาเรื่องราวทั้งหมดมาเป็นชั้นชั้นทีละประเด็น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 ที่พวกคุณหนีกันออกมาแล้วเขียนไทม์ไลน์แล้วก็ไปประกาศที่เพจมุกดาหารเอามาเป็นประเด็นประเด็นประเด็นเอาคำพูดต่างๆมาเป็นประเด็นประเด็น เก้าโมงก่อนเก้าโมง จากนั้นก็จู่ๆให้ใครไม่รู้มาบอกว่า เออเด็กยังไม่หายเว้ยดูจาก ดูจากโน้ตบุ๊กสิ สรุปคือคำสัมภาษณ์แก๊งจำปาเอ่ย คำสัมภาษณ์ ป้าแตงโมเอ่ย คำสัมภาษณ์ของพี่สาวเอ่ยคำสัมภาษณ์ของแม่เด็กเอ่ยคำสัมภาษณ์ของทุกคน คุณอยู่ในเหตุการณ์คุณอยู่ในหมู่บ้าน แต่คุณ กลับไม่รู้ว่าลูกคุณยังไม่หาย เก้าโมงครึ่งลูกคุณยังไม่หาย เก้าโมงเก้าโมง เก้าโมงครึ่ง น้องคุณยังไม่หาย เก้าโมงครึ่งหลานคุณหลานพวกคุณยังไม่หาย เพราะ เด็กจะหายตอนลุงพลไปรับพระ ฟังแค่นี้ก็ ปิดจ็อบครับปิดจ็อบ ความจริงรอเพ่งพิสูจน์ส่วนเรื่องอื่นๆคุณจะแต่งเรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับจะแต่งเรื่องอะไรก็แต่ก็แล้วแต่คุณ ผมยืนยันสิ่งนี้ชัดเจน ไม่ได้ผมไม่ได้ไปเห็นหรอกครับแต่ผมเห็นในข้อมูลเหล่านี้ที่มันร้อยเรียงกันเป็นเป็นเป็นตามลำดับมันร้อยเรียงมาหมดแล้ว เวลาคุณจะพูดว่าน้องหายหลังเก้าโมงตอนลุงพลไปรับพระแล้วพวกคุณอยู่อะไรพวกคุณทำอะไรกันอยู่ พวกคุณทำอะไรกันอยู่ ทั้งหมู่บ้านทำอะไรกันอยู่ ทำไมจึงไม่เห็นเด็กนั่งรอลุงพลมารับพระ ทำไมไม่เห็น ใคร เห็นว่าคำพูดของผมเนี่ย ถูกต้องที่สุด ขอเครื่องหมายถูกกับ กับปรบมือหน่อยครับเครื่องหมายถูกกับปรบมือ <laughs> เพื่อให้ ให้ต่างจากหัวใจแดงๆครับ เครื่องหมายถูกกับปรบมือครับผมนะครับถ้าสิ่งที่ผมพูด น่าเชื่อถือที่สุด มันจะมีคนอาจจะติดคุกในข้อหานำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับก็คือน้าผู้หญิงอาจจะติดคุก น้าผู้ชายอาจจะติดคุกเพราะไปโกหกเขียนไทม์ไลน์โกหกคนทั้งประเทศเขาเรียกว่า หลอกลวงหรือคำของคุณอาจจะเข้าข่ายว่า อำพรางอำพรางคดีก็ได้อำพรางคดีก็ได้ คุณจะเอายังไงอะทีเนี้ย ระหว่างคุณมาบอกว่าสิ่งที่คุณเขียนไทม์ไลน์กับสิ่งที่คุณไปโพสต์ที่เพจมุกดาหารเป็นเรื่องจริง คุณจึงจะรอด คุณจึงจะรอดในพรบ นะ กฎกฎพรบคอมพิวเตอร์ แต่ถ้าคุณยอมรับว่าเด็กหายก่อนเก้าโมงลุงพลก็รอดทีนี้ก็ซวยครับเพราะว่าพวกคุณกล่าวหาใส่ร้ายเขาให้เขาเสียเงินเสียทองเสียเวลา ไปเท่าไหร่เท่าไหร่ เงินที่เขาเสียในการจ้างทนายไปกี่ไปกี่ไปกี่ครั้ง นะครับเสียเงินไปเท่าไหร่ขึ้นศาลไปเท่าไหร่ คุณจะต้องเตรียมในการชดใช้เขา ทีนี้มันก็เลยคาราคาซังอยู่เนี่ยจะเอายังไงจะเดินหน้าให้ลุงพลถูกประหารชีวิตก็ยาก เพราะพื้นที่ในศาลเนี่ยโกหกไม่ได้ ชัดเจนไหมฮะ รอเพ่งพิสูจน์ครับ รอเพ่งพิสูจน์นะ ถ้าความจริงที่คุณพิสูจน์ได้เมื่อไหร่ ความเท็จทั้งหมดก็จะจบไปความเท็จทั้งหมดก็จะเลือนลางและก็เสื่อมดับไป นะครับ ขอบคุณมากครับที่ท่านกด กดแชร์นะครับเพื่อให้คนเห็นช่องของผมมากขึ้นนะครับ นะครับ แต่ตอนนี้ยัง อาจจะยังดูช่องอื่นอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับหรือเขาไม่เห็นว่าช่องอาจารย์เตือนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อยู่ที่เวรกรรมของอาจารย์ <laughs> นะ นะชัดเจนนะฮะชัดเจนนะคำพูดนี้ ชัดเจนนะฮะเดี๋ยวความจริงกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อถึงช่วงทนายฝ่ายจำเลยกับจำเลย ได้ตั้งต้นขึ้นเมื่อไหร่ผมว่านั่นแหละคือความสนุกครับ ความจริงกำลังจะกลับมา ดังนั้นป้าแตนจึงอยากชวนน้องๆทั้งหมด ญาติพี่น้องทั้งหมดไปนั่งสลอน เพื่อฟังสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้ว ไม่รู้ว่ามีใครสามารถที่จะร้อยเรียงทำ ทำ ไทม์ไลน์ของคณะบุคคลทั้งหมดที่พยายามมาพูดเขียนไทม์ไลน์ไว้เลยไทม์ไลน์รวมกันไว้เลยว่า วันนี้เวลานี้คนนี้พูดอันนี้วันนี้เวลานี้คนนี้พูดอย่างนี้เวลาถัดมาคนนี้พูดอย่างนี้อย่างนี้ เรียกว่าเป็นเอกสารก็ได้หรือเป็น ภาพเคลื่อนไหวก็ได้ แล้วก็พยายามหาคนหาคนเป็นหาเป็นคนผิดหาคนผิดจนทั่วหมู่บ้านหาหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้หาคนจะทำผิด แล้วมันเป็นไปไม่ได้ครับเมื่อเป็นไปไม่ได้ทางที่จะเกิดขึ้นก็คือ แม่พ่อก็จะถูกดำเนินคดี เหมือนแม่ของ เหมือนแม่ของน้องต่อ จะเกิดจะอาจจะมีการดำเนินคดีในความหมายว่า ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเพราะคดีนี้เด็กตายจริงๆไม่เหมือนคดีน้องต่อนะครับ ตำรวจไปตั้งข้อหาแม่คือประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แล้วหาศพไม่เจอ บอกว่าถึงแก่ความตายแต่หาศพไม่เจอมันก็เลย มันก็เลยพิสูจน์คำว่าตายไม่ได้ ก็กลายเป็นผู้สูญหาย เมื่อกลายเป็นผู้สูญหายแต่ว่าตั้งประเด็น ฟ้องร้องคือทำให้ตาย ถ้าไปถึงศาลศาลก็ต้องยกฟ้อง มันจะจนกว่า คนที่ทำจะสารภาพ แต่คดีนี้น้องตายจริงๆ ถ้าไม่จับคนร้ายได้ หรือไม่มีชื่อคนร้ายว่าใครเป็นคนทำ คุณแม่ก็จะโดนคดี ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายถ้าเป็นต่างประเทศนะถ้าเป็นต่างประเทศโดนไปนานแล้ว เด็กสามขวบปล่อยไว้ตามลำพังได้ยังไง มันรู้เรื่องแล้วเหรอว่าอันไหนดีอันไหนดีอันไหนชั่วอันไหนอันตรายอันไหนไม่อันตรายคนไหนดีคนไหนชั่ว จะให้เด็กตัดสินใจเองได้ไงสามขวบต่อให้บอกว่าอยู่กับเด็กพี่คนหนึ่งอายุสิบสามก็ไม่บรรลุนิติภาวะ อันตรายทั้งหมดอาจจะประมาททำให้ผู้อื่นถึงความตายอาจจะประมาท อาจจะประมาทร่วมก็ได้อาจจะประมาทร่วม ผมพูดตรงไหนแล้วผม ไม่อาศัยหลักการในการพูด คุณ คุณแก้ไม่ได้หรอกครับคุณแก้ไม่ได้หรอกครับ สมมติว่ามีการพูดถึงจุดหนึ่งจุดใดแล้วบอกว่าเอ่อที่พวกคุณพูดกันเขียนไทม์ไลน์กันแล้วก็ไปโพสต์กันอยู่เนี่ย แล้วจู่ๆไม่เชื่อสิ่งที่ตัวเองรู้กลับไปเชื่อคนอื่นบอกว่าไอ้เด็กยังไม่หายนะ จะไปด่ากันจะตกกันจะตกใจกันทำไมเด็กยังไม่หาย ที่พวกคุณกลับมาจากสวนพวกคุณกลับมาจากสวนทั้งหมดเนี่ยที่ตกใจว่าน้องหายกลับมาจากสวนกันเนี่ย ที่จริงแล้ว เด็กนั่งรออยู่นั่งรออยู่ เด็กรอลุงพลอยู่นะครับ เพราะว่าลุงพลเป็นคนขโมยไปแสดงว่าเด็กรอลุงพลอยู่ อ้าวแล้วคนทั้งหมู่บ้านทำอะไรกันเนี่ย ที่หากันตาเหลือกเนี่ยหาอะไรกัน ทำไมไม่เห็นว่าเด็กไปนั่งรอลุงพลอยู่ โอ้นานนิดนึงนะกว่าลุงพลจะมาลุงพลมาถึงออกจากสวนก็คือ เก้าโมงยี่สิบสองนาทีมาอาบน้ำประมาณ เจ็ดแปด นาทีจากนั้นก็รีบไปรับพระนั่นแหละเด็ก รอลุงพลอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ จากนั้นก็ตัดตัดชับมาเลยตัดชับมาเลยก็คือ เริ่มจากลุงพล ลักพาตัว โดยที่ มันขาดช่วงตรงนี้ครับคำว่าลุงพลลักพาตัวมันขาดช่วงตรงนี้ เพราะเด็กอยู่กับพี่สาว เด็กอยู่กับพี่สาวกับแก๊งจำปาแต่ลุงพลไม่ได้ไม่ได้ขับรถมาหรือไม่ได้เดินมาอุ้มเด็ก ที่บ้าน แล้วลุงพลไปอุ้มเด็กตรงไหนแล้วเด็กอยู่ตรงไหน ตรงนี้มันขาดไปนะครับแล้วเด็กอยู่ตรงไหนครับลุงพลมาอุ้มเด็กยังไง ส่วนถ้ามีคนมาบอกว่าเห็นลุงพลอุ้มเข้าป่า ก็เรียบร้อยครับเพราะว่า เขาบอกว่าทำไมต้องให้ผมจำเวลานี้เพราะว่าเวลานี้ผมเห็นอีกคนหนึ่งมาถามหาเด็ก เก้าโมงสี่สิบ แล้วก็จะให้ลุงพลอุ้มเด็กเห็นลุงพลอุ้มเด็กเดินเข้าป่าตอน เก้าโมงสี่สิบ คุณพูดข้างนอกได้ครับถ้าคุณไปเป็นพยานในชั้นศาล มันก็จะเอกันสิครับ ถ้าคุณให้การว่าเห็นลุงพลอุ้มเด็กเข้าป่าอีกคนหนึ่งมาถามหาเด็ก มันจะเกิดขึ้นพร้อมกันได้ยังไง ถูกต้องไหมครับ ความจริงรอพิสูจน์อยู่นะครับความจริงรอพิสูจน์อยู่นะครับ คนที่เกลียดชังลุงพลทั้งหมดในประเทศไทยครับ ถ้าคุณได้ยินผมเปรียบเทียบเรื่องแบบนี้ แล้วคุณพยายามทำใจเป็นกลางฟังผมให้ดี คุณจะใส่ร้ายป้ายสีคุณจะให้ใครกล่าวหาลุงพลตรงนั้นตรงนี้ในเรื่องเรื่องที่มันเกิดทีหลังเนี่ยแต่ลุงพลไม่ได้ ลุงพลไม่เกี่ยวข้องแต่คุณไปพูดเพราะว่าตั้งต้นศาลตั้งต้นว่า ลุงพลเป็นคนอุ้มเด็กก็ยังไม่รู้เลยลุงพลไปอุ้มตอนไหนไม่มีใครเห็นว่าลุงพลอุ้ม ไอ้คนที่จะขึ้น กล่าวหาว่าลุงพลอุ้ม ผมเชื่อว่าทนายลุงพลซักขี้แตก เห็นยังไงเห็นกี่ เห็นกี่เม็ด เห็นในมุมองศาหน้าเท่าไหร่แสงแสงตอนนั้นแสงแดดเป็นไงเห็นขนาดไหนอย่างไรเห็นมุมเห็นช่อง มีอะไรไหม เอียงกี่องศาในการเห็นใส่หมวกหรือไม่ใส่หมวกแล้วคุณเห็นรู้ได้ยังไงว่าเป็นลุงพลอุ้มอะไร ถามไปถามมาก็ อาจจะแย่ เมื่อความจริงค่อยๆเกิดขึ้นความปลอมทั้งหมดก็ค่อยๆดับลง นะครับ ความปลอมก็ค่อยๆดับลง ชัดเจนนะฮะ ชัดเจนนะครับ ขอบคุณมากครับ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้มีคนดูอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับนะครับผมนะฮะ มีคนกดไลค์อยู่สองร้อยเจ็ดสิบสามท่านนะครับขอบคุณมากครับฝากนะครับขอบคุณมากครับ